สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอมาตอกกลับตาหน่อยนะคะ ไอ้ตาชอรี่ยังเนี่ย คือแบบไม่อยู่ม้อม้อแม่แม่นะคะ คือจริงๆแล้วไม่อยากจะว่าหรือว่าไม่อยากจะด่า เพราะเป็นพ่อของป้า คือให้เกียรติตลอดนะคะ FC แต่ดูคำพูดสิคะ คำพูดสมควรไหมคะ FC ถามจริงอะ คำพูดสมควรไหมที่เราจะนี่ จริงๆนะ ถ้าไม่เกรงใจป้านะ เละเทะกว่านี้อีกจะบอกให้ ทำไมล่ะตา ตาต้องไปถามอีสางเน่านู่น ไปถามอีลูกรักนู่น ว่าทำไมมาสงสัยล่ะ ถามสิ ทำไมมาสงสัย คนเหี้ยอะไรอยากจะดังแบบนี้ ถามตาหน่อยสิ ไม่มีใครอยากดังแบบนี้หรอกตา แต่บังเอิญโชคชะตาชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน โชคชะตาชีวิตเขามากับกรรม ชีวิตของลุงพลเนี่ย โชคชะตามากับกรรม กรรมที่ลูกของตาไปใส่ร้ายป้ายสีไง แต่ก็บังเอิญเนี่ย คนที่ไม่ได้ทำก็เลยมีสิ่งดีๆทั้งกรรมทั้ง สิ่งดี เข้าใจไหมตา พูดแล้วก็ของขึ้นนะ FC เนี่ยมันนั่งบิดเบือน นั่งเข้าข้างแต่ลูกสาวตัวเอง เคยรักป้าไหม ป้าแตนเนี่ย ไอ้นั่นผัวเขานะเว้ย ตา เขาดังมาเพื่อโดดถูกใส่ร้าย ตาก็รู้ บอกทุกคนเนี่ยได้กันหมด ได้เงินกันทั่วด้าได้ทุกคน พวกคุณเนี่ยนะตา พวกตาเนี่ยเห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ เห็นแต่ได้ เอาความเจ็บปวด เอาความตายอ่ะมาให้เขา แล้วตาคิดเหรอว่าในการที่ลุงพลเนี่ย มึงไม่รู้เลยเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย จะถูกติดคุกหรือจะถูกประหารชีวิตหรือจะถูกยิงเป้าเนี่ยลองถามหน่อยสิ เพื่ออะไรวะตา เพื่ออะไรวะ ตอบหน่อยดิ ตอบสังคมหน่อยสิ นี่ไงคะ สันดานเป็นแบบนี้กันหมดไง โลกถึงได้อยู่ยากนี่ไง เห็นไหมคะ FC มีการฆ่าพ่อตาย ฆ่าญาติพี่น้องกันตายเพราะปากแบบนี้แหละ เห็นไหมคะ FC ดังเพราะอะไร เมื่อก่อนนี้ไปกรีดยาง ทำไร่ทำนา ไปทำงานใน สมุทรปราการ ไปทำงานบริษัท ก็เขาก็ทำของเขาดีๆเนี่ย ถามจริงๆว่าลุงเนี่ย ไปขอไหมเอ้ย ขอดังหน่อยเซ ขอดังหน่อยเซ มีไหมตา แต่ลูกสาวตามันไปใส่ร้ายมา ไปใส่ร้ายลุงพล ไปใส่ร้ายเขา แล้วสังคมเขายอมรับไหมล่ะ ที่สังคมเนี่ยที่ออกมาตอบต่อต้านเนี่ย เพราะในสิ่งที่พวกคุณมันทำไม่ถูกต้องอีสางเน่าอย่างเงี้ยและภายในครอบครัวสี่กอมีการใส่ร้ายป้ายสีอ่ะ ไม่ได้เอาจากความเป็นจริงอ่ะ หาว่าลุงพลเนี่ยเอามีดไปตัดผมบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอีสางเน่าอีดอกทอง นี่คือความตอแหลของบ้านสี่กอทั้งนั้น ที่เอาความชั่วมาให้กับลุงพล แล้วตายังจะมาพูดแบบนี้อีกเหรอ ทุกคนได้เงินกันทั่วหน้าและลุงพลได้เพราะคำว่าใส่ร้าย แล้วทำไมมันไม่ใส่ร้ายทำไมอ่ะแล้วมันมาใส่ร้ายมันมาสงสัยทำเหี้ยอะไรล่ะ หนูถามหน่อย ลุงพลไม่ได้ทำให้คนสงสารเหมือนที่ตาพูดนะ คนสงสารตั้งแต่วันที่11ที่อีสางเน่ามันแพ็คกระเป๋าให้ลูกมันเนี่ย รู้แม่งทุกอย่างว่าลูกต้องใช้อะไรบ้างในกระเป๋าเป้ เอาไปยัดเยียดให้กับลุงพลต้องพกเป้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะเอารองเท้าเอาชุด เอาขนมเอาเหี้ยอะไรไปให้กับน้องที่เสียชีวิต ผลสุดท้ายเป็นไงล่ะ FC ใช้เขาทุกอย่างอีสัตว์ ก็ยังมาบอกว่ามึงดังเพราะลูกกูตาย มึงดังเพราะความสงสาร มึง acting action พยายามให้คนทำให้คนสงสารทำให้ FC สงสาร FC ทุกคนเนี่ยเขาสงสารจากใจจริงนะตาเขาไม่ได้ตอแหลเขาไม่ได้ fake เหมือนอีบ้านสี่กอ เข้าใจหรือเปล่า FC เขาไม่ได้ fake news เขาไม่ได้ fake เขาไม่ได้แบบ แสดงกล้ามดากหรือว่าโอ้ยตอแหลเพื่อจะอวยลุงพล มีเหรอคะ ถ้าอีสางเน่าอีแม่ที่สูญเสียเนี่ยมันทำความดีให้ประเทศไทยเนี่ยเห็นประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเห็น มันน่าสงสารเหมือนเคสต่างๆที่ลูกตายแล้ววิ่งไปเอาศพลูกในน้ำ โดยที่ไม่เสียดายชีวิตตัวเอง แต่อีสางเน่ามันทำแบบนั้นไหมล่ะ ถามหน่อยสิตา มานั่งแหกปากพูดอย่างเงี้ย สงสารลูกตัวเองบ้างหรือเปล่า นั่นมันเป็นผัวของลูกสาวนะตา ออกมาพูดเพื่อ ได้ดิบได้ดีก็เพราะลูกแต่น้องเสียชีวิต พูดเพื่อ แค้นอะไรนักหนา ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้น มีแต่สร้างปัญหาให้กับลูก อย่าให้พูดนะตาอย่าให้พูดนะ นี่เกรงใจป้านะถ้าไม่เกรงใจป้านะถอนงอกคนแก่ไปแล้วเอาตรงๆไม่สนใจหรอก นะไม่สนใจด้วยนะ FC เป็นพ่อเนี่ยจะท่องทำในสิ่งที่ดีๆให้ลูกเคลียร์ให้ลูกรักกันสมานฉันท์กันอย่าเข้าใจผิดซึ่งกันและกันไอ้นี่เป็นพ่อเสือกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่มาเหยียบอีกฝั่งหนึ่งพี่สาวคนโต มันสมควรที่จะเป็นพ่อไหม ถามหน่อยดิ อันนี้ไม่อยากว่านะต้องขอโทษป้าด้วยนะ คือรับไม่ได้จริงๆค่ะพฤติกรรมของตาชอริเฮียงเนี่ยรับไม่ได้ พฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ แต่ไม่เห็นความรู้สึกของลูกตัวเอง คือ รับไม่ได้ว่ะ FC บอกตรงว่ะ รับไม่ได้กับอีตาคนนี้ เป็นพ่อภาษาอะไรวะ ออกมานั่งว่าออกมานั่งตำหนิลุงพลออกมานั่ง คือไม่ใช่ว่าตำหนิไม่ได้หรอก แต่ข้อเท็จจริงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ อีบ้านสี่กอรู้หมด รู้ทุกคน ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่แม่งเอาเข็มเย็บปากกันทุกตัว ไม่มีใครปีปากออกมาพูดสักคนหนึ่ง มันร้ายมากเลยนะ คือลุงพลเนี่ยเกิดมาเป็นลูกเขยบ้านนี้นะ กับป้าแตนเนี่ยมาเป็นลูกสาวบ้านนี้นะโอ้ยตายตายตาย เวรกรรมค่ะ FC เวรกรรมของลุงพลแต่ว่าลุงพลก็มีสิ่งดีป้าแตนมีสิ่งดีที่มี FC สงสารแล้วก็รัก ป้ากับลุงเขาไม่ได้ทำอะไรให้น่าสงสารเลยนะแต่เราสงสารที่พวกมึงก็ใส่ร้ายเขา พวกกูสงสารด้วยตัวของพวกกูเอง นะตา ฉันสงสารลุงพลด้วยตัวของพวกฉันเอง ลุงพลไม่ได้มาออดอ้อนไอ้สงสารกูหน่อยสิเอ้ยกูอยากได้นี่กูอยากไม่มีค่ะ ไม่ว่าจะส่งสติกเกอร์อะไรลุงพลไม่เคยที่จะมานั่งขอสติกเกอร์เหมือนพวกมึง เห็นสติกเกอร์แล้วสั่นกันละลิกละลีแต่ชัยพลวิภาสมพรก็ไม่เคยทำแบบนั้น FC เขาถึงได้รักไง ช่วยซื้อช่วยสนับสนุนสินค้าแล้วพวกมึงยิ่งด่ายิ่งด่ายิ่งด่า ลุงยิ่งเจริญกูจะบอกให้ แล้วคนที่จะเสียที่สุดก็คือพวกอีกฝ่ายสูญเสียกูจะบอกให้ ถ้าสันดานพวกมึงยังทำตัวกันแบบนี้นะทำตัวชั่วๆแบบนี้นะกูบอกไว้เลย พวกมึงมีแต่ตกต่ำทั้งนั้นแหละ จากคนบางคนที่เขาไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ทำผิดเหี้ยอะไรเลยแต่พวกมึงพยายามที่จะยัดข้อหาให้ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวตุ่นก็เหอะเหี้ยหมด ยัดข้อหาให้คนที่ไม่ได้ทำทำไมล่ะ ทำให้สังคมเนี่ยตราหน้าว่าไอ้ตัวตุ่นมันเสื่อม ใช่ไหมคะ FC กูสาดแม่งหมดแล้ววันเนี้ย ยังจะมีปากมาพูดแม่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 อีกแก่จะตายอยู่แล้วอะ อยู่ในศีลในธรรมบ้าง รักลูกบ้าง รักแม่ก็รักให้เท่าๆกันบ้าง ไม่ใช่ว่าโอ้โหลุงพลดังเพราะสำออยทำเป็นนั่งบีบน้ำตาทำให้คนสงสารเมื่อก่อนนี้ทำไร่ทำนากรีดยางพาราไปทำงานที่กรุงเทพ เป็นคนธรรมดา พูดขึ้นมาได้ยังไงอะตา ความรู้สึกเนี่ยที่ให้กับเขาไม่มีเลยเหรอถึงว่านะสิตอนนั้นน่ะไปถ่ายรูปกับป้าแตนแต่เอามือผลักลุงพลกูแม่งโคตรสงสารลุงพลเลย ยิ่งทำให้สงสารเพราะตัวพวกมึงกันเองทั้งนั้น ที่ทำให้ FC สงสารลุงเนี่ย คิดดูนะเป็นพ่อตาเอามือผลักลูกเขยเนี่ยออกมาไม่ให้ถ่ายรูปในครอบครัวเนี่ยซึ่งน่าสงสารขนาดไหนนะ FC สงสารชัยพลไหม กูสงสารด้วยตัวของกูเองลูกตากูมีกูมองเห็นอะไรเป็นอะไรกูรู้หมดแหละว่าอะไรคืออะไร สิ่งที่กูสงสารเพราะพวกมึงสี่กอเนี่ยใส่ร้ายลุงพล งงใจอ่ะ FC พวกมึงพยายามที่จะจับลุงพลเข้าสังเตให้ได้ ยัดข้อหาให้ได้ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอ่ะแต่พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกูถามเงี้ย ตาควรจะไปไต่ตรองนะไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วย นั่นคือลูกเขยกับลูกสาวเขาเป็นผัวเมียกัน ลุงเนี่ยนะมาออดอ้อน ให้ FC มารักมาสงสาร FC เขามองเห็น อะไรคืออะไร และ FC พอตอไม่ได้โง่ไม่ใช่ควายเข้าใจไหมตา งึดนะ FC งึด